กราบสวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRVS Channel และเราอยู่ในเกม Zone โฟร์ เดี๋ยวจะมี Fighting Online นั่นเองนะจ๊ะ แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กับคอนเทนต์ที่ว่า patch อัปเดตประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นเองนะครับผมสำหรับ patch วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับ patch นี้นะครับจะเพิ่มแผนที่นะครับ พี วี พี ใหม่หนึ่งจำนวนแผนที่นะครับผมแล้วก็สองครับจะเป็นกิจกรรมสะสมตัวอักษรนั่นเองครับก็คือจะเป็น Arcade Event แต่นี้เราจะไม่ได้พูดรายละเอียดมากนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บได้เลยนะจ๊ะแล้วก็เพิ่มไอเทมนะครับผมที่ได้รับจากเบ็ดนั่นเองจะมี Blue Whale มาใหม่นะครับก็คือเป็นปลาวาฬนั่นเองครับแล้วก็ฉลามทองฉลามทองที่ผมบอกเลยสุดยอดนะสุดติ่งกระดิ่งแมวมากครับสำหรับ ฉลามทองนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในเกมนะครับว่ามันแลกตรงไหนและยังไงบ้างนะครับต่อไปครับเพื่อนๆจะเพิ่มไอเทมใหม่ที่ได้รับจากสว่านนั่นเองนะครับพวกผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมจะมี legend สองอันนะครับสองชิ้นนะครับแล้วก็จะมี rare นะครับแล้วก็จะมี unique นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มไอเทมใหม่ที่อยู่ใน ดี อี Shop นั่นเองนะครับผมปะแต่สำหรับคอนเทนต์ที่เราจะมาทำกันในวันนี้อยู่ด้วยกับเบ็ดนั่นเองนะครับผม อยู่กับเบ็ดนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าในเกมกันเลยดีกว่าว่าเบ็ดนั้นมีอะไรบ้างนะครับปึ๊บนี่ครับผมเรามาแล้วโนสิบหก สิบเจ็ดและสิบแปดไอหนุ่มเสื้อขาว ช่างเซ็กซี่เสียเหลือเกินนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับเบ็ดนะครับผมนี่ได้มี Blue Whale ขึ้นมานะครับวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการตกปลาหรือว่าเราจะเป็นชาวประมงกันด้วยการตกเบ็ดทั้งหมดสองหัวทั้งหมดสามสิบอันนะครับผมนี่ครับผมเบ็ดนี่ครับผมราคาถูกจะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับผมเท่ากับว่าเราขุดทั้งหมดสามสิบหัวเนี่ยต้นทุนเราจะอยู่ที่ทั้งหมดแล้วนะครับ สิบสองจุดสี่เจ็ด เอ็ม นั่นเองนะครับผมส่วนนะครับของที่เราจะตกได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปให้สั้นๆผมก็คือเรียบเรียงมาแล้วนะครับผมเอาแบบคร่าวๆนะครับผมสำหรับปลาปลาวาฬณปัจจุบันนะครับผมปลาวาฬตอนนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณสี่ล้านห้านะครับผมปลาฉลามครับผมจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นนะครับผมปลาแมคเคเรลครับจะอยู่ เก้าหมื่น นะ bluefin นะครับจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ครับผมแล้วก็จะเป็นนี่ครับสุ่มลูกแก้วนะครับบวกเจ็ดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับบวกแปดนะครับ สี่หมื่น แล้วก็บวกเก้าอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ซึ่งผมมันไม่ชัวร์ว่าบวกเก้าทำไมมันแพงจังวะ และอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับว่าของที่มาใหม่นะครับผมก็คือจะเป็นชิ้นส่วนของปลาฉลามทองคำนั่นเองปลาเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า นี่ครับคือส่วนตัวที่เราจะมาแลกฉลามทองคำนั่นเองนี่จะมีสามส่วนนะจะมีหัวนะครับผมจะเพิ่มตามนี้เลยนะของจะเพิ่มตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มมือนะครับผมแล้วก็จะมีเพิ่มเท้านั่นเองแต่ถ้าผมมองผมผมอยากได้เท้ามากที่สุดแล้วแต่ดูของมันแลกมาดิโคตรเยอะเท่าที่ผมลองไป test ใน ในกลุ่มมาเขาบอกว่ามีราคาไม่ต่ำกว่าประมาณ หมื่นถ้าคำนวณแบบตัวเป็นๆนะแต่ละชิ้นแบบเอาตามนี้เลยในตลาดนะจะอยู่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน บาทได้นะครับประมาณนี้ หมื่นห้าหมื่นหกพัน บาทนะไม่ใช่ราคา M นะครับผมจะอยู่ประมาณนี้ถามว่าโอเคไหมมันก็แล้วแต่เพื่อนๆคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเองแล้วกันบางคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าราคานี้เราไปเก็บซื้อเอ่อเซ็ตเซ็ตผสมเอาดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วแบบเราไม่สนใจอยู่แล้วปล่อยให้พวกสุลต่านเขาเล่นกันแต่สำหรับเราวันนี้จะเป็นยังไงผมไม่สนใจผมจะอยู่ที่ว่าวันนี้ผมจะต้องตกปลาวาฬให้ได้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนสุดท้ายเลยดีกว่าว่าเราขุดอะไรกันได้บ้างนะครับผมไปลุย และแล้วก็เรียบร้อยกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการตกปลานะครับผมวันนี้เรามาเป็นชาวประมงกันนะจ๊ะสำหรับเบ็ดนะครับผมสองหัวสามสิบอันหรือเราเราตกปลากันไปทั้งหมดสามสิบชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับผมนี่เลยของที่เราได้นะครับดูจากเงินสดก่อนนี่เงินสดเราได้ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับผมได้มาประมาณนี้นะครับผมส่วนปลาเราจะได้ทูน่านะครับสามตัวแมคเคอเรลสิบสองตัวครับแล้วก็จะมีปลาคาร์ฟสามสิบเก้าตัวนะครับผมยางสามร้อยสามสิบแปดอันนะครับมีโข่งยี่สิบเก้าอันมีโอบเก้านะครับผมสุ่มนะครับหกอันแปด ยี่สิบเอ็ดอันแล้วก็เจ็ดอีกสี่สิบเจ็ดอันนะแล้วก็ปลาฉลาม ไหนวะอ้าว ไม่ได้ปลาฉลามนี่เอง จะบ้าเหรอฉลามเราไม่ได้นะครับแล้วก็มาดูปลาวาฬอ้าว ไม่ได้เหมือนกัน บ้าหรือเปล่าวะตกเบ็ดสองหัวสามสิบอันฉลามไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวแล้วก็ปลาวาฬไม่ได้แม้แต่กระตัวเดียว โอ้โหผมนี่ถึงกับร้องกรี๊ดเลยครับ โอ้ยมันอันนี้ไม่อันนี้เขาไม่เรียกตกเกลือนะครับอันนี้อันนี้เรียกตกใจ <laughs> ตกใจตั้งแต่กูโอนของใส่ตัวเดียวแล้ว ฉลามกับปลาวาฬไม่มีเลยสักตัวเดียวนะเดี๋ยวตอนนี้ตอน โอ้ยเซ็งเป็ดช่างมันไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเราเนี่ยครับผมเราทำการสรุปไว้คร่าวๆหมดแล้วนะครับรวบรวมกันเสร็จหมดแล้วว่าเราได้อะไรกันเท่าไหร่บ้างนะครับผมตอนนี้นะครับเราตกมาทั้งหมดแล้วนะครับผม หมดเนี่ยเราได้นะครับผมทั้งหมดแล้วเราได้ประมาณเจ็ดล้านถ้วนรวมทุกอย่างแล้วนะครับซึ่งตอนต้นคลิปเราบอกไปแล้วนะครับต้นทุนเราอยู่ที่สิบสองล้านสี่แสนนั่นเองเท่ากับว่าวันนี้เราขาดทุนไปทั้งหมด ห้าล้านสามแสนหกหมื่นนั่นเองครับรออะไรตบมือกันอีกครับ ตบทำไมมึงขาดทุนจะบ้าหรือเปล่าประมาณนั้นครับเพื่อนๆแต่ถามว่าผมรู้สึกเสียใจไหมไม่นะผมรู้สึกว่าผมแค่เกลือเท่านั้นแหละแต่ถ้าผมได้แบบฉลามสักตัวสองตัวเท่ากับผมก็จะขาดทุนน้อยกว่านี้ไปเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ถ้าได้ปลาวาฬสักตัวหนึ่งเราก็อาจจะรวยได้ เพราะฉะนั้นถามว่ายอมแพ้ไหมไม่ยอม พอไม่ยอมแพ้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ผมบอกเลยผมจะต้องขุดกระตกปลาแม่งจนกว่าจะได้กำไรให้ได้ นะครับผมอย่างนี้เดี๋ยวไปแล้วไงฝากขอบคุณเอ่อฝากกราบขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณมากๆนะครับสำหรับช่อง VRVSC นั่นเองนี่ผมไปแล้วกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมได้น่าจะพอดีนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับผม